ปูไข่ดองนี้นะครับใส่จิ้มไปแบบนี้นะโอ้โหเยอะหยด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 แล้วก็ลุยครับ
แต่งตัวสีเข้าสปูไข่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยนะ
จืดมาก
ทำไมมันถึงได้เต็มฝาได้ขนาดนี้
นี่คือไอ้ยักษ์นะครับ
หกขีดอ่ะ
ซีฟู้ดราดแบบนี้นะฮะเข้าปากไงวะอันนี้ซีเรียสจริงลุยฮะ
เธอทำได้ถ้ามีความเชื่ออืออ้าปากกว้างที่สุดไปจ้ะ นี่ยังกินไปไม่ถึงหนึ่งในสามของตัวนะคะ
อร่อยมากเลย
เอาจริงว่าดีกินตัวนี้เมนูกุ้งแม่น้ำทอดเกลือ
ทอดเกลือนะฮะเด็ดมากมันเหมือนแบบแบบแบบมีแบบน้ำมันมีเนยเนย
อันนี้คือมัน
แล้วอันนี้คือมันของมันทั้งหมดนะฮะ
มันมันจากหัวมันที่มันออกมา
อืม ใช่นี่คือมันมันนะครับนี่นี่
แล้วนี่ดีนะเขาแกะขงขามาให้เราเสร็จงั้นเราจะขี้เกียจแกะ
อืมนี่นะฮะมันมันอือ
ดูขาขา
ลุยครับ
เอ๊ะเขาเรียกขาหรือกล้ามสิเอาดีๆ
กล้าม
อืมแซ่บนัวมันเยิ้มไข่เยิ้มมาอีกแล้วนะจ๊ะ
กินกับก้อยนะฮะก้อยมหาชัยซีฟู้ดนะครับร้านนี้เป็นร้านอบการันตีว่าโคตรเด็ดโคตรแซ่บ
เป็นร้านโปรดของเราอีกร้านหนึ่งนะคะเมนูนี้คือ
ร้านโปรดเลย นี่ ตำไหลบัวปูไข่ดองครั
แต่ไม่เห็นไหลบัวเลยนะเห็นแต่ปูไข่นะคะ
บ อือหื อ คือจะบอกว่าร้านนี้เขาคัดของได้แบบสุดสุดของสุดมากๆนะฮะ
จ้าบใช่ไหม
จ้าบมากๆ
แล้วดูพริก
สับคำว่าจ้าบผมไม่ได้ยินนานมากนะครับคุณวดี
ทำไมคะ
นี่นะฮะ
พูดไม่ได้เหรอ
ปูไข่ดองนี้นะครับใส่จิ้มไปแบบนี้นะโอ้โหเยอะหยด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 แล้วก็ลุยครับ
แต่งตัวสีเข้าสปูไข่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยนะ
จืดมาก
ทำไมมันถึงได้เต็มฝาได้ขนาดนี้เนี่ยงง
ปูก็แบบ
คัดมาเหรอ
อืมอืม
บุเดี๋ยวมันเต็มแบบ เต็มจริงๆอ่ะใส่น้ำจิ้มที่ล้นออกมาจ้ะ
สุดมากครับมาฮะ ไข่ฝาเลยลุยฮะ
เคยคืออะไรอ่ะเธอมาว่าจ้าบของฉันแล้วเธอเคย
อือ
เคยคืออะไร
ฟันเอาฟันเอาฟันไข่อะฟันขูดอะ
กัดเหรอมันคือกัดเหรอ
อืมอือจี๊ดมากสุด
นี่เธอบอกเป็นไหลบัวเธอไม่กินไหลบัวเลยเหรอสักนิดสิ
ๆนี่ไม่ไหลบัวถ้า
กรุบกรุบนะกรุบกรุบ
อืมถ้าเจอปูไข่ไปฉันก็สะดุ้งแล้วอืมมา ลุยฮะ
โอ้โหแล้วพริก นี่ไงกรุบบอกแล้ว แต่อันนี้อีกปูหนึ่งนะคะ
อืม อืม
ซึ่งเราก็ชอบเหมือนกันคือนึ่งนมสดเนาะ
อืมใช่
แล้วก็ฝาก็แน่นๆเนาะ
รู้ป่ะความจ๋าก็คืออะไร
อะไรจ๊ะ
คือไข่เขายังแบบเป็นเจลลี่อยู่เลยอ่ะ
อ๋อเป็นเป็นยุนยุนอยู่
อืมไม่แห้งเกิน
อุ้ยหนึบหนับหนึบหนับเอาตักขึ้นมาสิคะคุณ
อือหือ แล้วเวลากินนะฮะคลุกแบบนี้เลย แล้วตักขึ้นมา
แต่ร้านนึ่งนมสดบางทีว่าดีกินไปเลยนะไม่ต้องไม่ต้องใส่ซีฟู้ดก็ได้
อือหื อใช่ ปากแดงละลุยฮะ โอ
ก็
้
โอ้อะไรคะอะไรคะ
เป็นวุ้นเลยอ่ะ
อืมจ้ะ
อือหือ สุดมาก น้ำตาจะไหลอ่ะ
ไข่ว่าดีสิน้ำตาจะไหลน้ำลายก็ไหลเนี่ย
เด็ดมากคุณผู้ดี
ไข่แน่นทุกฝานะคะ
อืม
อืมแล้วนี่ความเต่ง โอ้โห
ใช่ ยำไข่ปลาริวกิวครับไข่ปลาเรียวเซียว คือร้านนี้นะ เขาเทพเรื่องอาหารซีฟู้ดมากพูดเลย
ไม่ดูเม็ด
อือหือเม็ดดราก้อนบอล
ใหญ่เวอร์
มาถ้าดราก้อนบอลก็ต้องเจ็ดเม็ดนะ
มันอยู่ในช้อนได้หรือเปล่าก่อน
อือหือนี่ไงเจ็ดเม็ด มาแล้วดูปากอันนี้ เจอแล้วลุยฮะ
คือซีฟู้ดเขาเผ็ดเหรอ
อืมเออ ดีมาก น้ำยำคือดีมากแล้วไข่ปลาสุกกำลังดีเวลากัดมันกึบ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 แบบ
เออถ้าถ้ามันถ้ามันสุกไปมันจะแข็งเลยมันจะไม่ได้เลยมันจะพลิก
แข็ง โห สุด
และนี่บ้าบอ
เยอะ
กุ้งตัวนี้ให้ทายก่อนอย่าเพิ่งค่ะคุณใจเย็นๆน้ำหนักเท่าไหร่ตัวนี้นะคะ
น้ำหนักเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่ให้ทาย อืม
หนาขนาดนี้ เฉลยจ้ะ หกขีด
หกขีดเกินครึ่งโลไปอีกมา ลงจานก่อนเลย
อันนี้อบจะไม่สามารถกินไปทั้งตัวได้นะจ๊ะ
โอ้โหของงับงับหัวกันเลยนะฮะ
เอาอีกแล้ว
ลุยครับ
ถ้างับ โอ้โหแล้วปากงับปุ๊บปากไม่ได้ทันที
โอเคครับนี่คือไอ้ยักษ์นะครับ
หกขีดอ่ะ
ซีฟู้ดราดแบบนี้นะฮะเข้าปากไงวะอันนี้ซีเรียสจริงลุยฮะ
เธอทำได้ถ้ามีความเชื่ออือ อ้าปากกว้างที่สุดไปจ้ะ นี่ยังกินไปไม่ถึงหนึ่งในสามของตัวนะคะ
อร่อยมากเลย
เอาจริงว่าดีกินตัวนี้ตัวเดียวอิ่มแล้วนะ
อืม
หกขีดนะ
หอมและเข้าเนื้อมาก
อันนี้ก็ทำมาเป็นแบบไหน มันคือเมนูกุ้งแม่น้ำทอดเกลือ
ทอดเกลือนะฮะเด็ดมากมันเหมือนแบบแบบแบบมีแบบน้ำมันมีเนยเนย
อันนี้คือมัน
แล้วอันนี้คือมันของมันทั้งหมดนะฮะ
มันมันจากหัวมันที่มันออกมา
อืม ใช่นี่คือมันมันนะครับนี่นี่
แล้วนี่ดีนะเขาแกะขงขามาให้เราเสร็จงั้นเราจะให้เกียรติแกะ
อืมนี่นะฮะมันมันอืม
ดูขาขา
ลุยครับ
ไอ้เขาเรียกขาหรือกล้ามสิเอาดีๆกล้ามแหละ
กล้าม จริงๆก็บ้านเรียกว่าขาหน้าก็ได้นะ
โอเค
ขาหน้าไซส์ใหญ่
เออ อือหือข้าวผัด
ข้าวผัดปูจัมโบ้ครับอันนี้
จัมโบ้จริงๆอ่ะ
คือจัมโบ้มากๆฮะอืมข้าวผัดปูจัมโบ้นะฮะ
ฉันฉันฉันจองอันนี้ได้ไหมเนี่ยอันนี้อันที่มีมันมี
ได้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 เลยที่มันมีมีมีไข่ติดอยู่เนาะ
เออ
อือหือข้าวผัดปูจัมโบ้ข้าวผัดข้าวผัดเลื่อนๆเป็นตัวมากนะสังเกตดีๆลุยฮะ อือหือ
อ้าวปูกระเด็นเหรอคะ
ปูไม่เข้าปากอืม โห
บ้าบอใช่ไหม
ดีมากเลยดีเลย
การเอียงหัวหนึ่งขยักแปลว่าอะไรคะ
มันฟินมากครับ ร้านนี้นะบอกเลยว่าหมดโควิดเจอกัน
เอออยากไปมากเลยเนาะ
อืม ตอนนี้เขาย้ายมาที่พุทธมณฑลสายสองนะฮะ
เอาเหรอ
ร้านใหม่เขาใช่
ก็ใกล้ขึ้นใช่ไหม
มาไกลขึ้นเยอะลุยครับ
เออ
โห ดีมาก นี่
นี่นี่ก็ปลา
เต่าเต้ย
ปลาตัวเบิ้ม
ตัวนี้แปดขีดนะฮะเต่าเต้ย
แล้วเขาบังบังบังมาอันนี้คือทอดน้ำปลานะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะราดน้ำปลาลงไปสักครู่
นี่เพราะว่าเพราะว่าเราเราไม่อยากเอาเดี๋ยวเดี๋ยวมันแฉะเนาะ
ใช
นี่น้ำป่ลาเคี่ยวลงไปแบบนี้นะฮะ
นี
แล้วเว่ลากินนะครับนี่น้ำยำน้ำยำลงไป แบบนี้ อือหือ
บ้าจริง
ปากแดงมาแล้วแซ่บลุยฮะ
โหเธอสับแล้วฉันจะยังไงเนี่ย
โอ้โห นี่ความหนาของเนื้อปลา
อื้อหื อ
นะครับ
ไม่ได้มาเล่นๆนะ
อืม โอ้โห
เรื่องกินเราจริงจังเสมอ
ถูกจะบอกว่า น้ำน้ำไอ้น้ำปลาราดเนี่ยดีมาก แล้วเข้ากับน้ำยำมาก สุดๆ เปรี้ยวหวานกลมกล่อมนัวๆลงตัวมากๆ มาฮะ ลุยฮะ
ยั่วสุดอะค่ะ โอป้านี่ยั่วเก่งมากนะคะ
ก้อยมหาชัยซีฟู้ดนะครับร้านกินกับก้อยนะฮะ เทพมากตามครับ Delivery ตรงปกแบบนี้ทุกอย่าง แซ่บคือแซ่บจริง ปากเจอคือเจอจริง
เออ
สุดยอดครับ โคตรเฉียบ
น้ำตาคลอเลยนะคะคุณ
น้ำตาคลอจริง มือนี้เด็ดมาก